สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวทำส่วนให้เท่ากันก่อนจะง่ายขึ้น มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นโจทย์สมการที่ติดเศษส่วน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ในที่นี้วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือการหาคอรนอของ 3 5 6 2 ซึ่งคอรนอของ 3 5 6 2 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 30 นั่นเอง ใครไม่ได้เรื่องคอรนอเดี๋ยวไว้ไปดูคลิปคอรนอเนาะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำทุกตัวให้ส่วนเนี่ยเป็น 30 ตัวแรก x ส่วน 3 การทำส่วนเป็น 30 คือคูณ 10 ทั้งข้างบนข้างล่าง ตัวที่ 2 x ส่วน 5 ทำเป็นส่วน 30 ก็คือคูณ 6 ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ตัวที่ 3 นะคะมีส่วนเป็น 6 ทำเป็นส่วน 30 ก็คือคูณ 5 ทั้งข้างบนข้างล่าง และตัวสุดท้าย x บวก 3ส่วน 2 ทำเป็นส่วน 30 คือคูณ 15 ทั้งข้างบนข้างล่างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการรวมกันของแต่ละรูป ก็รวมไปเลย ตรงนี้ที่ได้เราจะเห็นนะคะว่าส่วนเนี่ยเป็น 30 หมดละ เราก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ตัดไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาจัดการตัวเศษหรือว่าตัวข้างบนกัน ฝั่งนี้นะคะเราจะเห็นเลยว่าเราสามารถบวกกันได้เลยเนาะ เป็นเรื่องของการบวกพหุนามนั่นเอง ทำยังไงก็เดี๋ยวไปรอดูคลิปบวกลบพหุนามกันเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น 16x เท่ากับ ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นการเรื่องของการคูณพหุนามนะคะ ก็คือคูณกระจายเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น 5x ลบ5นะคะ แล้วก็บวกกับ 15x นะคะ บวกกับ 45 นั่นเอง 15x บวกกับ 45 กระจายคูณเข้าไปเลย อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้บรรทัดนี้ เปิดวงเล็บซะหน่อย แล้วเราก็จัดการคำนวณแต่ละฝั่งก่อนก็ได้นะคะ อย่างตรงนี้มี10มี5กับ15ก็กลายเป็น 20x แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นลบ4บวก40นั่นเองนะคะ บวก40ฝั่งนี้เป็น 16x เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นแล้วว่ามันมี x อยู่2ฝั่ง เราก็ทำการย้ายอย่างง่ายนะ แนะนำนะ ให้ย้ายตัวที่มีตัวเลขที่น้อยกว่าก็คือ 16 ไปหาตัวที่มากกว่าคือ 20 เราก็จะได้ว่าฝั่งนี้เป็นเท่ากับใช่ปะก็จะเป็น 20 อยู่ที่เดิม และเราก็ย้าย 16 มาทำไมคะ มาต่อ 16 เป็นค่าบวกก็ย้ายมาลบเนาะแบบนี้ค่ะ ส่วน 40 เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องไหมเป็นค่าบวกเราก็ย้ายมันมาได้เลยค่ะ เป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นค่าลบ เราจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปรเรียบร้อยแล้วอ่ะเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เอา 20x มาลบกับ 16x อีกทีหนึ่งได้ 4x เนาะ ฝั่งนี้ก็อยู่เหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ เราก็หาค่า x โดยการเอา 4 นะคะ ไปหารลบ 40 คำตอบที่ได้ออกมาของเราก็คือจะได้เป็น 414 ตรงนี้ก็คือเป็น 10 ก็คือลบ 10 นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ถ้าจะให้ง่ายนะคะทำส่วนให้เท่ากันก่อน เราจะได้ทำไมตัดส่วนเนี่ยทิ้งไปเลย เรื่องนี้จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมคือคอรนอกับเรื่องของการคำนวณพวกพหุนามนะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันเนอะว่าคำนวณพวกพหุนามอย่างนี้ มีโจทย์แบบไหนน่าสนใจอีกเนอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ